ต้องให้เขาลงล็อกจริงๆนะครับเพื่อน อืม อืมอืม อืม เราไม่น่าจะได้อยู่ อันนี้ได้น่าน่าจะได้แล้ว สำเร็จ แต่เป็นท่อนอย่างเงี้ยน้ำเขาน้อย อืม เรียบร้อยอันนี้ได้ครับเพื่อน นี่อันนี้สำเร็จนี่เห็นไหมครับเพื่อนสำเร็จถ้าอย่างนี้ได้แต่ถ้ามันหน่อหน่อมันมีน้ำออกจากหน่อมันไง ลองอันนี้ดูครับเพื่อน มันต้องแห้งจริงๆนะครับเพื่อนถ้าแฉะน้ำไม่ได้ห้ามแฉะน้ำ ห้ามมีน้ำ นี่ก็ได้อีกเหมือนกันครับ นี่ได้สองถุงแล้วแบบนี้นะครับเพื่อน ได้แล้ว นี่ครับเรียบร้อย อืมได้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถ้าของแห้งเขาจะแน่นดีครับเพื่อนนี่ถ้าหนอน หนอนโคนๆแน่นๆอย่างเงี้ยแน่นดี มันก็ใช้ได้อยู่นะครับเพื่อน เพื่อนก็โอเคอยู่เนาะ หน่อไม้ของเรานะครับแพ็คอย่างนี้เราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับเพื่อน ผลิตภัณฑ์ของเราเก็บไว้กินได้ทั้งปีเลยครับเพื่อนๆแช่ตู้เย็นไว้เนาะไม่ปีหรอกครับสองเดือนสามเดือนก็หมดแล้วครับ แล้วอีกห้าวันเราจะไปมาทำแบบนี้อีกนะครับเนี่ยครับ สะอาดถูกหลักอนามัยปลอดภัยทั้งคนทำแล้วก็คนบริโภคขอบคุณครับ